เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Gigapocalypse สัตว์ประหลาดตัวยักษ์บุกเมืองนั่นเองครับผม ซึ่งในเกมนี้ก็เป็นเกมบน Steam ที่กำลังลดราคากันอยู่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว โดยที่เกมนี้เราจะได้ทำการเล่นเป็นสัตว์ประหลาดตัวยักษ์ตัวต่างๆ หลากหลายสายพันธุ์ รู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนร่างเปลี่ยนอะไรแบบนี้กันด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำลายเมืองกันเลยดีกว่า โอ้โห เราจะเล่นเป็นตัวไหนดี ดูตัวแรกหน่อยสิ นี่โรกาสอะไรเอ่ย เหมือนจะเป็นเจ้าก็อดซิลล่า เจ้าตัวนี้อาศัยความโกรธในการยิงลูกไฟแล้วก็บุกตะลุยด่าน นี่ ตัวที่สองกีก้าผู้ลึกลับสามารถเรียกเหล่าสมุนออกมาปกป้องตัวเองจากอันตรายได้ น่าสนใจมีลูกน้องซะด้วย นี่ดูมเทอร่า อุ้ยเป็นเหมือนโกเลม แม่ใช้อาวุธ แล้วก็ยังมีตัวอื่นๆอีกด้วย โอ้โห อะไรเนี่ย มีดวงดาว อือหือ ดูสิเพื่อน มีอีกหลายตัวผม นี่ อีก อุ้ย ดูสิ มีแมลง มีเจ้ายานอวกาศ มาละเพื่อน อุ้ย เราจะต้องทำอะไรเอ่ย รายงานสถานการณ์พลทหาร มีบางคนกำลังยุ่งกับเครือข่ายของเรา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะต้อง นี่หลุดออกไปได้แน่นอน เหมือนโดนจับมาทดลอง เอาละ โอ้โห มีการแบบคลิกซ้ายข่วน คลิกขวาเป็นการใช้ laser beam ครับผม เออ มีการข่วน นี่ จิ้ว จิ้ว พลังงานครับผม อือ เริ่มทำการทำลาย อุ้ย เฮ้ย สัตว์ประหลาดหลบหนี จู่โจมไปดิ อ่า อันนี้ก็คือเกจเลือดนะผม สีเขียวใช่ไหม อันนี้ก็คือคะแนนความโกรธ ใช้สิ่งนี้ในการแม่โจมตีครับผม อ่า จืด จืด โอ้โห ยิงคน ยิงรถ อืม อุ้ย ตอนนี้นี่ <laughs> เลเซอร์ทำลายเครื่องบิน พวกพลทหารตัวน้อย ตายกันให้หมด เราสามารถ อุ้ย ใช้ skill ได้ หลากหลายครับผม แม่เป็นอะไรเอ่ย skill สอง พ่นลูกไฟ บุ้งบุ้งบุ้ง เละหมด เละหมด skill สาม ว้า คลื่นสายฟ้า skill สี่ อุ้ย เป็นการเสริมโล่ อืม ดึงดูดอะไรมาครับผม แล้วก็ skill ห้า จัดไป พุ่งชน บรุ่ง หูแตก กัปตัน มันกำลังเข้าใกล้ประตูมิติเวลาแล้ว ปล่อยให้มันเข้าไป เจ้าโรกาสจะได้กลับคืนสู่ร่างทารก และสูญเสียพลังทั้งหมด โอ้ ตอนนี้ เอ้ย กลับกลายเป็นเด็ก ว้าย เบบี เดินทางเข้าสู่ประตูมิติเวลา โอ้โห เราต้องไปเติบโตใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ให้อาหาร แล้วก็เลี้ยงดูให้เติบโต กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง เก็บขี้ก่อน อืม และตอนนี้ เราต้องลูบ นี่ ลูบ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  จะได้มีความสุข ให้อาหาร งับ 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 อืม ดูสิ ข้างบนนี่เป็น skill ในการอัพ ส่วนด้านล่างก็ โอ้โห สายวิวัฒนาการ อืม แต่ไม่พอผมตอนนี้ อุ้ย มีแบบว่า skin อะไรต่างๆครับผมอุ้ยหนึ่งหมื่นแต้มครับผมตอนนี้ นี่ มีแบบ laser beam บวกสองอะไรแบบนี้กันด้วย พวก skin พิเศษของแม่เจ้าตัวนี้โคตรเท่เลยเพื่อน ของตกแต่งยังไม่จำเป็นเพราะว่าไม่ค่อยมีแต้ม ด้านซ้ายมีพวกภารกิจ Achievement ความสำเร็จอะไรต่างๆ ดูเมืองหน่อยสิ ด่านที่หนึ่งถล่มดูหน่อย กลับมาเป็นแบบว่า โอ้ย พลังอ่อนๆ นี่จิ้วจิ้วจิ้ว ยิงทำลายเมืองก่อน โอ้ย ตอนนี้ พลังงานแทบไม่เหลือ โอ้โห ได้อะไรมาวะเนี่ยควรควรควร มาอือห้องแลบ เฮ้ย พอยคูณสอง แบบนี้ก็ต้องรีบใช้ พลังกันหน่อยเพื่อน เฮ้ย ยิงทหารบนตึก โอ้โห โอ้โห แลมเพจ นี่ตอนนี้อยู่ในโหมดบ้าคลั่ง ว้าย ไม่เลือดหมด กลายเป็นเด็กออกข่าวเลยเพื่อน นี่ได้แต้มครับผม level mutation หนึ่งพันหนึ่งร้อย เดี๋ยวเราจะมาทำการอัพพลัง เผาเป้าหมายใกล้เคียงสร้างความเสียหาย สามสิบ หน่วยต่อวิ อัปเกรดไป เราไปดูพวกของตกแต่งสักนิดหนึ่ง บวกพลังงานเพิ่มขึ้น สอง ต่อวิ นี่ บวกพลังกรงเล็บ เออ เริ่มดีและ เริ่มดีและ แข็งแกร่งขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ตอนนี้รู้สึกพลังงานจะเพิ่มขึ้นรวดเร็ว นี่ยิงแสงเลเซอร์กันรัวๆ เฮ้ย กล่องของขวัญ ค่อยๆยิงคน แล้วก็ข่วนเมือง จิ้ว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 ข่วนเมืองไปอีก อุ้ย เฮ้ย ได้การ์ดไข่สัตว์เลี้ยง อืม ดีเยี่ยมครับผม มา ตอนนี้เราเดินทางมาได้แบบไม่เยอะ เออ แต่ก็ มากกว่าเดิมเยอะอยู่ เอาละ ข่วนร้าน นี่ อุ้ย ได้กินเนื้อด้วย โอ้โห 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 โอ้ทหารเต็มเมืองไปหมด ใจเย็น มันตั้งป้อม อือหือ คอยรับมือเราอยู่ นี่ จืด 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 อืม ยิงแสงเลเซอร์ลงด้านล่าง ควร อ่า พอข่วนตึกปุ๊บ เราก็จะได้พลังงานค่อนข้างเยอะ อุ้ย ใจเย็น โอ้โห เลือดโดนยับอยู่นะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ทำลายไปหมื่นเจ็ด เฮ้ย ตัวเรา level up โอ้โห แล้วก็ได้สมุดเอ้ย สัตว์เลี้ยง mimic mimic ตัวนี้เหมือนจะสร้างยากลายพันธุ์อะไรสักอย่าง ไม่รู้ใส่เข้าไปก่อน skill แรกได้แล้วจ้า กินมนุษย์ห้าคนจะรักษาพลังชีวิตได้หนึ่งร้อยอัปเกรด เออ เลเวลหนึ่ง กินมนุษย์เพิ่มเลือดนะผม รีเลือด ยี่สิบ เลือดต่อวิ จัดไปดี skill หนึ่ง อย่าดูดคน โอ้โห เฮ้ย ไว้สำหรับตอนที่ เลือดต่ำๆ เตรียมตัวกินคนได้เลยเพื่อน ดูดเข้ามาให้หมด ไอ้พวกทหารพวกนี้ ไม่ยอมตาย เอ้ย เฮ้ย อมยิ้ม โอ้ย ทำลายเมืองอย่างสะใจกันเลยทีเดียว มา เอ้ย พอยกายพันหนึ่งร้อย สุดยอด เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ อืม ข่วนเข้าไป ดูดกินคน ดูดคน งาบอ๋อ เลือดฟื้น เลือดฟื้น เฮ้ย ทหารมันดุ ทหารมันดุ อืม ตอนนี้เล็งแต่ทหาร อุ้ย เต็มพื้นไปหมด ใกล้จะถึงจุดธงแล้วเพื่อน นั่นแหละ นั่นแหละ เออ ดูดให้หมด อุ้ย ไฟติดพื้น <laughs> ผู้คนโดนไฟเผา อืม อืม ระเบิดปั๊ม นี่ ตอนนี้เลือดของเราก็ค่อนข้างจะเหลือ นี่ไงจุดธง รีบไปให้ถึงเร็วเข้า ถึงธงแล้วจ้า checkpoint คราวนี้ก็จะมาเกิดแถวนี้ใช่ไหม ในที่สุดก็มาถึงจุดนี้สักที อืม ดูดคนให้หมด อย่า ควร โอ้ย ถ้าไม่มีพลังชิ่งนี่ เราต้องยิงทั้งบนดินแล้วก็ตรง เฮ้ย ตรงพื้นอ่า โอ้โห ทหาร เยอะเกิน อืม ขยันออกข่าวทุกวัน รอยเท้ายักษ์ลึกลับปรากฏในเมือง อู้อุ้ย up level กระจุย สี่พันหนึ่งร้อย แต้ม สำหรับตอนนี้พี่ก็ได้ไปเก็บแต้มมาอีกนิดหนึ่ง นี่เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน skin กันหน่อย Iron Jaw ตัวนี้ดีไหมเอ่ย บวก armor ไป สามสิบ จัดไปครับผม เดี๋ยว skin อื่นๆ แม่ตามมาแน่นอน skill ที่จะมา up กันต่อ นี่แสงเลเซอร์ ชิ่งใส่ ยิงลำแสงได้สูงสุด สาม ลำแสงเมื่อชาร์จทิ้งไว้ อืม up เหมือนกัน กอซิล่าเกาะเหล็กบาราจ้า ชาร์จลำแสงยิงชิ่งวิเฮ้ย ยิงโหดนะผมโอ้ย เออลำแสงยิงกระจาย นี่แหละโหดสุดๆอื้อหือแถมตอนนี้เรามีพลังเกราะที่ค่อนข้างหนาแน่น อุ้ยอุ้ย เอาแล้ว เจ้ากอซิลล่าของเราเริ่มเก่ง ดูดอุ้ยมาให้หมด ทำลายเฮลิคอปเตอร์ อื้อหือ เจ้าพวกนี้โหดแล้วยังไงไม่กลัว อุ้ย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  อื้อหือระเบิดฐานทิ้ง เดี๋ยวเราต้องไปเน้นทางด้านของเลือดกันบ้าง ดูดกลืนกิน หุ้ย ศัตรูโดนกินหมด อืม กอซิลล่าสายเขมือบครับผม อุ้ยยังผ่านได้อยู่สบายๆ โดรนน่ารำคาญต้องยิงทิ้ง อุ้ยสำหรับตอนนี้เลือดอุ้ยลดช้า ดูทหารมากินให้หมด โอ้โหโอ้โห แสงเลเซอร์ก็ค่อนข้างจะแรง เฮ้ยอย่าลืมข่วนตึกแม่เกะกะ <laughs> ระเบิดปั๊ม เอาแล้วเริ่มเก่ง อุ้ย พวกทหารทำอะไรเราไม่ได้ มาดูดกลืนมาให้หมดเลือดก็เต็มเหมือนเดิม โอ้โหเฮลิคอปเตอร์ โดนแสงเลเซอร์ยิงยับ อืม ควรเปิดทางหน่อยสิบล็อกโครี่ครับผม มีโดนอีกมีโดนอีกเฮ้ย เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องรีบ แม่เขมือบศัตรู ดูทหารมากิน โอ้โหยับหมด ด้านหน้าตรงนี้ ทำไมมันมืดมืด <laughs> มองแบบไม่ค่อยจะเห็นนะผม มามายิงยิง อุ้ยป้อม เดี๋ยวก่อน เริ่มเจออุ้ยป้อมของทหาร อืมควรทิ้งโจโจโจ โคตรแข็ง เอ้ยป้อมนี้เฮ้ยอึดสุดๆใจเย็นเพื่อน มานี่ อุ้ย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  หืม ต้านทานแสงเลเซอร์ได้ เฮ้ยต้องเข้าไปข่วนยับยับอ่า เลือดพันเก้าโอ้โหสบายสบาย เราน่าจะผ่านด่านนี้ได้ครับผม อุ้ยเพราะว่า skin ใหม่ แม่เกราะเหล็กยิงยับอืออุ้ย คำเตือนคำเตือนอุ้ยนี่มันหุ่นของพวกมนุษย์ฉันจะทำให้บรรพบุรุษของฉันภูมิใจ โดยการจับนายเจ้าโรกาสแมทโอเมชหุ่นยนต์สุดโหดมาแล้วเพื่อน ยิงแสงใส่หน้ามันอืม โอ้โห เฮ้ยระวังอืมยิงแสงแล้วก็ควรโอ้ยเจ้าตัวนี้นี่ไม่ธรรมดา มา อุ๊ย อะไรเอ่ยอะไรหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองอะไรของนายวะเนี่ยอือหนึ่งบวกหนึ่งสิเพื่อน เอ้ยถูกต้องโอ้โหมันโดนเสียบ เฮ้ยเฮ้ยระวังโอ้โหอุ้ยควรทิ้งเฮ้ย เฮ้ย นี่มันรถอาหาร เอาละเอาอาหารไหมฉัน เออได้อมยิ้มครับผมโอ้ยนี่ได้กินข้าว มีแรงขึ้นโอ้โห เข้าไปปะทะมันอือหือมันจะปล่อยลูกอีกแล้ว เฮ้ยโอ้ โดนไปหลายก้อนอยู่ นี่นี่ระเบิดรถ เข้าไปข่วนมันคำถามอะไรบวกเท่าไหร่ได้เท่ากับแปด สี่บวกสี่ อืมถูกต้อง แล้วมันก็โดนเสียบเออเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ด้านบน ทำทำลายทิ้งไปก่อน ก็ไปข่วนมันอย่าโอ้ย พลังงานฉันหมด ใจเย็นยิงเลเซอร์ไปก่อน โอ้ยเจ็บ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  เฮ้ยข้างบนมาอีกแล้ว เฮ้ยมันหิวมันหิว ทำลายฮอมันก่อน เฮ้ยอย่าปล่อยให้มันหิวเยอะโอ้โหโอ้โห ตอนนี้นี่ แม่ยังไงกันดี เราจะต้องควรทิ้งโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ มาอีกแล้วเฮลิคอปเตอร์เออ อย่าปล่อยให้มันหิวอย่าเออเราก็หิวบ้าง เอาอาหารมากินคำถามอีกแล้วเพื่อน เท่ากับสิบเจ็ดหืมถูกต้องเก้าบวกแปดโดนเสียบจะตาย ฆ่ามันแสงเลเซอร์ก็ซิล่า เรียบร้อย ระเบิดไปครับผมโอ้ยเมืองนี้ได้ถูกทำลายทิ้งเฮ้ย Wild West timeline unlock ได้กลับไปที่ยุคของคาวบอยข่าวตอนนี้เมืองได้ถูกปิดและมีการอพยพเพราะว่าเราได้ทำลายทิ้งไปแล้ว <laughs> สุดยอดไปเลย อ่าและกีก้าของเราก็ เลเวลสิบเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่ skill ใหม่ครับผม fireball ไออัปเกรดและก็อัพเข้าไปอีกมีแต้มเท่าไหร่ยัดไปให้หมดเลเวลห้าไปเลยนี่ไงเกล็ดแข็ง damage โดนน้อยลงแล้วก็คลื่นเท้ากระแทกอัพการเพิ่มเลือดลองดูเมืองที่สองกันนิดหนึ่งไป มาแล้วจ้าโอ้ยเฮ้ยเริ่มมาเจอ missile <laughs> อืม พลัง fireball ทำลายล้างอย่าหู เฮ้ยตัวนี้นี่ พลัง fireball นี่โหดจริงๆ เจ้าพวกคาวบอย เอ้ยปกป้องเมืองอย่างนั้นละเพื่อน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะชาร์จพลังไปก่อน อ่าค่อยๆมีแบบว่าการเหยียบพื้นกระแทกอะไรต่างๆครับผมอุ้ยศัตรูนี่โคตร stun <laughs> พลัง fireball อย่าบุ้งบุ้งบุ้ง โหดเกินแสงเลเซอร์ทำลายกังหัน อืม แล้วก็ตอนนี้ดูดกลืนคน นี่อิ่มอร่อยกันเลยทีเดียว เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เจ้าพวกนี้มันมีอาวุธที่ทรงพลังเหมือนกันนะเนี่ย อืมอืมอืมเดี๋ยวชาร์จพลังแป๊บนึง fireball ทำลายเมือง อย่าบุ้งบุ้ง โอ้โห โคตรมัน ทำลายรถไฟหน่อยสิ เฮ้ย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 รถไฟไม่ยอมแตก fireball บุ้งบุ้งบุ้งวิ เฮ้ย นี่มัน เจอพลังน้ำแข็ง เมืองถูกแช่แข็งไปแบบครึ่งเมือง <laughs> fireball บุ้ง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 โอ้โห ไปหมด ไม่เหลือซากครับผม เฮ้ย เจ้าพวกขี่ม้าก็ อืม โดนแสงเลเซอร์เผา แสงเลเซอร์ชิ่งนี่ เป็น skill ที่ดีสุดๆ ได้จุด checkpoint เรียบร้อย แค่ fireball นี่ก็โคตรมัน อุ๊ย มีตัวบินอะไรวะเนี่ย อื้อหือใจเย็น ตอนนี้ ที เอ็น ที ระเบิด เฮ้ย มันติดอยู่กับบ้าน โอ้โหย มีบอลลูนด้วย อุ๊ย ป้อมปืนสมัยโบราณ เฮ้ย จะตาย เดี๋ยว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  โอ้โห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  full recovery รอดชีวิต ดูดกลืนมนุษย์ เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย เจ้าพวกนี้ไม่ธรรมดา ข่วนเข้าไป นี่ fireball ทิ้งระเบิด จะตายอีก จะตาย เฮ้ยเอือ ไม่รอดนะผมต้องเก่งกว่านี้ โอ้โหนักข่าวสมัยยุคโบราณก็มีล่ะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเกมนี้ก็เรียกได้ว่าอืมนี่ขนาดแม่เป็นเจ้าสัตว์ประหลาดชนิดเดียวนะเนี่ยยังสุดมันขนาดนี้เลย ถ้าได้เล่นเจ้าตัวอื่นนี่จะมันขนาดไหนคิดดูก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับสามารถไปลองซื้อกันได้นะครับผมถ้าอยากจะดูตอนหน้ากันต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ